นะคะสำหรับคันนี้ Honda City ปีศูนย์หก
City หนึ่ง ปี ศูนย์หก ตัว หนึ่งจุดห้า นะคะแซดเอ็กซ์
ใช่แล้ว
นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง
ค่ะ อันนี้
หนึ่งจุดห้าวีเทค
ใช่ใช่เปลี่ยนเป็นวีเทค
อ่า
เรียบร้อยแล้วราคาอยู่แค่ หนึ่งแสน
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ เช่นเดิมเหมือนเดิมจัดเต็มให้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทหรือ สี่พัน เท่านั้นนะคะ
ใช่
ไม่เยอะไปมากกว่านี้ เอาไปเถอะค่ะ รถดีๆ นั่งกันได้หลายคน
ต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้ติดแก๊สนะคะ ติดแก๊ส แอล พีจี
อ่าค่ะใช่
เนาะตัวนี้เราแจ้งก่อนว่าเราติดแก๊สก็ดูรอบคันเหมือนเหมือนเดิม
มา เดี๋ยวเรามาดูรอบๆ body อันนี้จะเป็นเช่นเดิมเหมือนกันจะมีแม็ก
ล้อแม็ก ใช่ล้อ
แม็กให้เนอะ
ล้อแม็กให้ล้อแม็กตัวนี้คือเจ้าของเดิมแหละเขาก็ทำมาอ่าตัวนี้
อืม อ่า อ่า อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้าง เอ่อ กระจกข้างนะคะ มีไฟด้วยเนอะอ่า ไปเชิญด้านนู้นต่อเลยจ้ะ
ก็จะอาจจะอาจจะมีสติกเกอร์เนาะแต่ว่าเราถามว่าเราเอาออกให้ไหมสติกเกอร์ถ้าคุณลูกค้าแบบว่าไม่โอเคเราเอาออกให้นะคะเราทำการขัดสีเคลือบเงาให้เหมือนเดิมให้เหมือนใหม่เลยนะคะตัวนี้
คันนี้เอาไปได้เลยนะคะสำหรับ
ไฟยังเหมือนเดิม
Honda City ZX ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวนี้เป็น วีเทค เรียบร้อยแล้วอยู่แค่ หนึ่งแสน
ห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะตัวนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ค่ะ อ่า งั้นเดี๋ยวพาไปดูภายในกันเนาะอ่ะไป ดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อ่า ดู อันนี้มี cruise control นะคะ
อือฮึ
ภายในตัวนี้จะเป็นสีดำ คอนโซลก็จะเป็นสีดำ ตัวเครื่องข้างหน้า
ทุกอย่าง
เครื่องเสียงจะเป็นใส่เล่น
ใส่
ดี วีดี
เล่นวี
ได้
ดี ได้อะไรพวกนี้
นะคะ กิฟมากเลยเบาะข้างในไม่มีริ้วรอย
ภายในสีดำเหมือนเดิมนี่เดิมๆไม่มีถ้าลูกค้ามาดูตัวรถแล้วอยากให้เราแก้ตรงไหนอะไรยังไงนะคะก็แจ้งเราได้นะคะว่าเอ้ยน้องพี่แบบว่าไม่บอกรู้สึกเป็นฟุงเป็นฝุ่นทำความสะอาดให้พี่ได้ไหมทำได้ค่ะตัวนี้นะคะเราทำให้ลูกค้าหมดนะคะตัวนี้ก็
อืม
ราคามันก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมันก็ไม่ได้แรงเนาะสำหรับรถรุ่นรุ่นนี้นะคะตัวนี้
ค่ะ อ่า
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอ่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ
จบ สวัสดีค่ะ